แนนนี่ยิ้มสวยก่อนสิ แนนนี่ยิ้มสวยหน่อยสิ เห็นฟันด้วยค่ะ ยิ้มสวยสวยเห็นฟันหน่อยค่ะ ไหน <laughs> ทำอะไรไหนเอมิลี่เอาเอมิลี่มาให้แม่ดูกันไหนนมอยู่ตรงไหนตรงขามันอยู่ตรงไหนคะ ไหนตรงไหนอาชี้ไหน
กินนะ กินนะ
กินแน่ใช่ ไหน
ขนม
ไหนหนมชี้มานะไหนหนมอยู่ตรงไหน
กินนะ
ตรงไหน
ข
ฮะ นม
นม
ไหนหนม
น
อ๋ออยู่ในขาตุ๊กตาเลยนะมันดังก๊อบแก๊บมันไม่ใช่นมลูก
กิน
มันให้หนูดูเสียงเนี่ยเป็นเสียงถุงขนมใช่ไหมคะ ใช่ไหมยิ้มสวยกันค่ะ ทำปากหมูทำไมดูทำปากหมูทำไมคะ ไหนตาไหนตาอยู่ไหนชี้ที่ตา ตาอยู่ตรงนี้
จำ
ไหนหูไหนหู หูอยู่ไหนหู
ยิ้ม
แก้มไหนหูอยู่ไหน หูอยู่ไหนคะ รู้อยู่ว่าแก้มนี่แก้มปูไหนหัวอยู่ไหนชี้ให้แม่นะ
นะ
โอ้หัวอยู่นั่นไหนอันนี้ชื่ออะไร เสียงดังๆชื่อแนน
มี น้ำ
ชื่อแนนค่ะเอาบอกกันมาชื่อแนนไหนแม่ตัวหนูกลัวกับแก้มไหม กลัวไหม กลัวไหม
เจ้
ไหนกลัวไหมคะ อันนี้ขนมอยู่ไหนนะอยู่นี่
กินนะ
<laughs> ว่ากินแน่จังไหน กินหน่อย
หน่อย
กินหน่อยทำปากหมูให้แม่ดูก่อน อ้าปากอ้าปาก
เจ้
อ้าปากเห็นฟันไหนฟันอยู่ไหน
เจ้
ว้ายมันปิดทำไมเรา เห็นฟันไหมคะ ดูคนก่อนนะคะ หนู1 ขวบ 8 เดือนจะ9 เดือนแล้วค่ะอ้าวเล่นเดี๋ยวนะแม่ปิดไว้กันลูกแม่ปิดไว้กันนะคะ bye bye เอา bye bye ให้แม่ดูก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บจะยิ้มสวยด้วย จุ๊บเหรอยิ้มสวย